Unbox สินค้าแบบเหมือนเปิดของขวัญไหม
ไว้ พิเศษยิ่งกว่าเพราะของเยอะกว่าเดิมค่ะ
ใช่คือแบบรอบนี้คือสั่งสินค้าจากจีนมาแบบว่าจุกๆเลยเราแกะได้ไหมอะหรือว่าจะให้คุณผู้ชมทางบ้านแกะด
หุยีเราส่งต่อดีไหม
ใช่สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
CTW ปิดตู้คุย
จูนนะคะจาก CTW CARGO ค่ะ
กล้วยนะคะจาก CTW CARGO เหมือนกันค่ะ
กล้วยอีกแล้วทุกคนน้องกล้วยอีกแล้วนะคะอย่าเพิ่งเบื่อน้องกล้วยกันนะคะ
ใช่ค่ะ
EP ที่แล้วเจอน้องกล้วย EP นี้ก็เจอน้องกล้วยกันอีกสักรอบนะคะ
อ่าใช่
เอ๊ะรู้สึกว่าเฟรมมันดูแคบๆไหมแคบๆไหมเดี๋ยวเราจะขยายใน3
แคบๆอ่ะ อืม
2 1อ๋อเห็นหางตาแวบๆเหมือนเรามีแขก
มีใครแอบมองเราอยู่ป่ะคะ
ใช่ไหมเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นเองนะคะเป็นคนเก่าในเวอร์ชันใหม่นั่นเองค่ะนั่นก็คือพี่วานคาโก้ค่ะ
เวอร์ชันใหม่ เย่ เย่
น่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆเลย
สุดๆเลยค่ะเห็นน้องอย่างนี้แบบจำมากๆใช่
จำ มากๆอ้าวต้อนรับปี 2025 เลยซึ่ง EP นี้นะคะรายการ CTW ปิดตู้คุยของเราพิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะมา unbox สินค้าแบบเหมือนเปิดของขวัญไหมต้อนรับปี
ไว้
2025
และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่เคยดู Unbox ที่เราเคยทำไปใน EP ก่อนนะคะ EP อะไรเอ่ย
ค่ะ
EP 7 นั่นเองกดเข้าไปดูในช่องเราได้เลยนะคะ
ใช่ถูกต้อง จะบอกเลยว่า EP นั้นคือ unbox กันสนุกมากมีหมดเล่ยไม่ว่าจะเป็นของใช้อะของกินนะคะหรือว่าเสื้อผ้าแฟชั่นก็มีเหมือนกันนะคะใครยังไม่ไปดูนะคะสามารถเลื่อนเข้าไปดูที่ช่อง
ใช อือฮึ ใช่
CTW Cargo Channel ของเราได้เลย
ใช่ค่ะแต่ EP นี้พิเศษยิ่งกว่าเพราะของเยอะกว่าเดิมค่ะ
ใช่คือแบบรอบนี้คือสั่งสินค้าจากจีนมาแบบว่าจุกๆเลยอยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นไปพร้อมกันว่าสินค้าที่สั่งมาจากจีนเนี่ยตรงปกหรือจกตานั่นเองนะคะขอเน้นย้ำอีกสักรอบนะคะสำหรับรายการ
อือฮึ จกตา
CTW ปิดตู้คุยของเรานะคะเป็นรายการที่พูดคุยเมาท์มอยทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนส่งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารนะคะหรือว่าภาษาจีนเอาเป็นว่าอะไรที่เกี่ยวกับจีนอ่ะ
อือฮึ ทุกอย่าง
ทุกอย่างอยู่ในรายการ CTW ปิดตู้คุยค่ะสำหรับวันนี้โหรู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าสินค้าที่อยู่ตรงหน้านี่คือเยอะมากๆบนโต๊ะนี่ว่าเยอะแล้วนะมีด้านล่างอีก
ใช่ค่ะ อยากเห็นแล้ว แอบ spoil มีด้านข้างด้วยนะคะ
พร้อมหรือยังคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปกันเล
ไปดูเล
ย
ย
เปิดต้นปีมาแบบนี้นะคะเป็นเทศกาลตรุษจีนเราก็มา unbox สินค้าจากตรุษจีนกันก่อนนะคะคือชอบมากเวลาสั่งเรารู้นะว่าเราสั่งอะไรมาแต่บางครั้ง
แต่อยากเห็นของจริง
อยากเห็นของจริงนะคะเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะเริ่มชิ้นแรกก่อนจะเป็นตัวเคสแบบนี้นะคะอันนี้คือน่ารักมากสั่งมาเป็นเคสแบบว่ามงคลมงใจนะคะ
มา ไม่แดงแต่ทองนะคะเนี่ย
ทองค่ะก็คือรับทรัพย์ปี 2025 สุดๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเคสตรุษจีนที่ มีกันขอบแบบนี้แบบว่ากันกระแทกมาให้ด้วยแล้วก็
กันกระแทก ตรงเลนด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็มีตรงนี้ค่ะทุกคนคือประดับเพชรด้วยนะคะและดีอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าเขามีตรงนี้ให้ด้วยคือสายห้อยแบบนี้นั่นเองนะคะใส่ให้ดูแล้วนี่คุณพระ
วาย
คือเป็นเคสที่เรียกว่านอกจากจะมงคลแล้วยังติดแกรมอีกด้วย
ดูแพงดูเวอร์
ถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นเคสโทรศัพท์ต้อนรับตรุษจีนแบบนี้เลยมาพร้อมแบบสายห้อยแบบนี้นะคะใครที่แบบว่าไปไหนมาไหนแล้วชอบทำโทรศัพท์หล่น
คล้องไว้เลย
ห้อยติดมือไว้ต่อเลยดีกว่าค่ะวันนี้สินค้ามีเยอะมากๆอุ้ย
มาค่ะ อันนี้สีแดงของจริง
อันนี้คือตรุษจีนแบบตรุษจีนมากๆนะคะแล้วชอบตรงที่ว่านี่
สุดๆอุ้ยมันไหลลงมาได
แบบนี้ใช่ไหลลงมาได้แบบนี้นะคะก็คือตอนนี้เราก็จะมีเคสโทรศัพท์เป็นแบบตรุษจีน2เวอร์ชันนะคะก็คือใครแบบว่าติด
้ เลิศ
glam ติดเพชรก็จะเป็นอันนี้ใครที่แบบว่าเรียบง่ายน่ารักก็จะเป็นอันนี้นะคะดูเห็นไหมเอ่ยอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้จะเป็นชุดกี่เพ้าไว
อือฮึ อือฮึอันนี้เลย วาย้ กี่เผานั้นมีความลับใช่ไหม
กี่เผาได้มีความลับใช่ไหม
อันนี้เป็นชุดกี่เพ้านะคะที่สั่งมาจากจีนนะคะราคาแบบร้อยต้นๆเองอะถูกมากช่วงไหนจะเป็นหน้าเทศกาลอะพ่อค้าแม่ค้าต้องรีบสั่งเลยเพราะว่าคุณจะได้สินค้าในราคาที่ถูกมากๆว้ายอุ้ย
อืม วาย มีลายตรงนี้ด้วย
แล้วคือเหมาะกับประเทศเราตรงนี้ว่าผ้าเขาเป็น feel แบบคล้ายๆแบบผ้าร่มนะผ้าเย็นๆนะอันนี้เอาให้ดู
เย็นๆเนาะ โอ้ยอันนี้สวย
นี่จะเป็นสีแด งแดงแบบแดงแปดได้ค่ะคุณคะ
อันนี้สีฟ้าสุดๆใช่ค่ะ
ฟ้า อันนี้ก็คือน้ำเงินฟ้าคาโก้แบบถูกต้องมากๆนี่จะเป็นชุดตรุษจีนนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ถึง150 ตัวนี้ราคาถูกมากนะคะ
อุ๊ย แต่ว่าต้องระวังเรื่องไซส์หน่อยนะอันนี้ไซส์
ใช่ใช่ใช่
XL นะคะเนี่ย
ดีไซน์ XL นะคะคืออย่างที่บอกว่าเวลาสั่งสินค้าจากประเทศจีนอะให้ยึดตามหน่วยไซส์ที่เป็นเซนติเมตรจะถูกต้องมากกว่าถัดมาอันนี้
<laughs> ใช่ วายเห็นแดงมาแต่ไกล
โหคุณพระดูสิคะ
อุ้ยมังกร
น่ารักมาก
อ๋อปีงู
อันนี้เป็นของตกแต่งตามเทศกาลตรุษจีนนะคะสั่งอันนี้มาคือชอบมากเลยค่ะน้องกล้วยอันเนี้ย
คืออะไรเอ่ย
มันจะเป็นคันโยกสำหรับโยกประตูที่เป็นธีมตรุษจีนปกติสมมตินะสมมติอันนี้เป็นคันโยกเราแค่สวมปลอกตรงนี้เข้าไปนะคะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ติดตัว
กุ้งกิ้งกุ้งกริ้ง
กุ้งกิ้งตรงนี้คือทำให้ตรุษจีนของทุกคนดูน่ารักกระปุกปิกมากเลยแบบนี้
อยากเปิดประตูเข้าทำงานอะไรอย่างงี้
ถูกต้องอันนี้ที่น้องกล้วยกำลังแกะอยู่ก็จะเป็นของตกแต่งเหมือนกันก็จะเป็นของตกแต่งตรุษจีนนะคะราคาประมาณ20
<laughs> วาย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 
บาท50 บาทเท่านั้นเองนะคะพ่อค้าแม่ค้าคนไทยคนไหนแบบสนใจสามารถสั่งมาได้เลยอันนี้เอาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์
อืม เลิศอ่ะ อืม อันนี้น่ารัก อืมติดกระจกใส
เอาไว้ติดกระจกใสๆก็คือติดปุ๊บได้เลยนะคะนี่ใสๆแบบนี้และอันสุดท้ายที่แบบว่าพลาดไม่ได้เลยก็คือ
ๆอืม ซองแดง
ซองอั่งเปาถูกต้องอั่งเปาตัวไก่นะคะคือถ้าใครแบบว่า
<laughs> อยากได้สุด
อยากจะแบบเบื่อซองแบบดูธรรมดาธรรมดาซองสีแดงธรรมดาลองหาซองที่เป็นกิมมิคกิมมิคน่ารักแบบนี้
ๆอือหืออือหือ ขอสักหนึ่งซองได้ไหมคะ
สักหนึ่งซองแต่ว่าใส่แบบหนาๆ
ขอใส่ใช่ค่ะ
ได้
แต่ detail นะคือเขาแบบสีต่างกันนะ
ใช่ ไม่เหมือนกันดูน่ารักน่ารักแล้วเขาเรียกว่าสกรีนแบบสีทองแบบนี้ด้วยดู glam แบบติด
ใช่ เลิศเลิศ อือหือ
glam เป็นอั่งเปาซองอั่งเปาที่ติด glam สุดๆสวยขนาดนี้เราต้องใส่
<laughs>
แบงค์เทาแล้วนะคะ
เท่านั้นนะคะ
เท่านั้นนะคะของแบงค์เทาเท่านั้นอ่ะอันนี้คือเป็นเกี่ยวกับความรู้ถ้าใครจะสั่งสินค้าจากตรุษจีนเนี่ยแนะนำว่าให้สั่งล่วงหน้าประมาณแบบเดือนกว่าๆเลยเพราะว่าที่ประเทศจีนเวลาเขาอยู่ตรุษจีนเขาอยู่กันที่แบบค่อนข้างที่จะนาน
<laughs> อือหือ ใช่ค่ะกว่าจะเปิดอีกทีคือหลังตรุษจีนเลย
ใช่เพราะว่าคนจีนอะเทศกาลตรุษจีนคือเป็นเทศกาลของเขาที่แบบจริงจังแล้วก็ใหญ่มากๆหยุ่ดทีหยุดแบบ2
ใช
อาทิตย์เลยไหม
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นถ้าพ่อค้าแม่ค้าใครคนไหนนะคะที่อยากจะสั่งของตรุษจีนหรือว่าสั่งสินค้ามาขายที่ประเทศไทยสั่งล่วงหน้าจะดีที่สุดนะคะ
อือหือ ใช่สต็อกไว้ก่อนเนาะ
สต็อกไว้ก่อนนะคะสินค้าพวกนี้ไม่ได้เสียด้วยก็ซื้อมาสต็อกไว้อะแต่ถ้าไม่รู้ว่าจะสั่งสินค้าแบบไหนนะคะแนะนำว่าให้ลอง
อือหือ
research ในแอปพลิเคชันของเขาอ่ะมีเสี่ยวหงชู
อ่าฮะใช่
ไว้บอหรือว่าโตอินก็คือแอป TikTok ของจีนนั่นเอง
จะได้ตามทันเทรนด์ข่องเขาเนาะ
ใช ใช่ตอนนี้ก็คือสินค้ามีอัปเดตใหม่มากๆเลย
อือหืออันนี้อะไรเอ่ย
โอ้อันนี้น่าจะเป็นลิปสติกค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ใครอยากแต่งหน้าสไตล์โตอินก็ต้องซื้อเครื่องสำอางของโตอินนั่นเองนะคะเป็นลิปที่เขาค่อนข้างจะฮิตที่ประเทศจีนตรงที่ว่า
อือหือ อืม
เราสามารถผสมสีเองได้
ไว้เลิศ
ตอนแรกนึกว่าจะมาตลับใหญ่กว่านี้นี่คือตลับเล็กกูพกพาง่ายดูสีสิทุกคน
น่ะโอ้ย
เฉดสีไหนที่คุณไม่มีคุณสามารถมาเลือกได้ในตลับนี้นะคะหรือว่าสีไหนไม่ถูกใจไม่โดนใจก็สามารถเลือกแบบว่าจิ้มจิ้มในนี้ได้เลยนะคะแบบนี้นะแล้วของน้องกล้วยเป็นยังไงคะเป็นลิป
รวม ผสมได้เลย เป็นแบบนี้ค่ะตอนแรกตกใจว่าเอ้าทำไมมันเปิดปิดไม่สนิทเหรอหรืออะไรเอ้า
อ๋อไงเป็นลาย
แพ็กเกจจิ้งแพ็กเกจจึ้ง
packaging อันนี้เขาจะเป็นตลับแบบนี้นะคะมีทั้งหมด10สีนะคะจะเป็นโทนแบบว่านูดชมพูทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะสวอตให้ทีละสีแล้วก็มาพร้อมไม้ปัดแบบนี้นะคะแล้วก็มีกระจกให้อย่าลืมลอกกระจกออกด้วยนะคะ
อือหือ <laughs> เนื้อมันแบบเยลลี่เย็นยิน้
โอ ดูเนื้อเขาทุกคนสีคือแบบว่า natural
บ้องแบว
บ้องแบวสี natural tone ที่ถูกต้องนะคะตัวลิปอันนี้นะคะราคา20หยวนก็คือ100บาท
<laughs> ใช่ค่ะ อือหือ
อันนี้ราคา25หยวนอันนี้125บาทถือว่าราคาดีมาก packaging ก็คือแบบว่าดู
เลิศเลิศเลิศ
ดีเวอร์แล้วคือพกพาง่ายด้วยนะคะสีก็คือสวยมาก
ผสมตามใจเรา
ใช่คือสีแบบคุณหนูคุณใจเวอร์
<laughs> แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ล่ะเนี่ยโอ้ยสวอต
อุ๊ยสีมันเหมือนอันนั้นเลย
ใช่มีความพอๆกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel of natural tone นิดนึงอ่ะสีไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าใครอยากแบบอยากจะแต่งหน้าสไตล์พี่สาวโตอินตอนก็คือจะลิปสีประมาณนี้เลยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะเริ่ม
อ่ะ มาเริ่มจาก packaging อันที่เป็นแบบชิ้นเล็กๆก่อนละกันนะคะ
ต่ออันนี้
อันนี้ packaging มาแบบนี้ไม่เคยเห็นหรอที่เป็นซองแบบนี้อันนี้
เหมือนถุงขนมเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่จูว่าน่าจะเป็นขนมนะคะ
มันแบบซีลมาอย่างดี
อันนี้เป็นของกินเป็นขนมจริงด้วยค่ะตัวนี้จะเป็นถั่วแบบว่าชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะอ่ะเอาให้ดูนี่เห็นไหมเยอะมากแบบนี้เลย
อืม ที่จีนคือฮิตนะอร่อยอ่ะ
ใช่คือคนจีนชอบทำขนมที่แบบเป็นซองเล็กๆแบบกินได้แบบครั้งเดียวแล้วแบบถ้าสมมติว่าไม่อิ่มก็กินเพิ่มเนาะไม่ต้องแบบถ้าของคนไทยจะห่อใหญ่ๆ
อือฮึ แล้วค่อยมัดหนังยาง
ให้มันยางอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะส่วนของกล้วยจะเป็นอันนี้
ของกล้วยเป็นขนมเหมือนกันซึ่งขนมที่จีนอ่ะเขามีเยอะมากคือมีทั้งคาวมีทั้งหวานเลย
ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแพ็กเกจเล็กๆอย่างนี้เนาะ
ถ้าใครแบบ ใช่เล็กๆเนาะกินง่ายอย่างนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ อารมณ์เหมือนของประเทศไทยรสชาติแบบเนี้ยเป็นแบบว่าเมล็ดทานตะวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นของกินเหมือนกันนะคะ
อืม เนี่ยชอบทำเป็นแพ็กเกจเล็กๆเนาะ
ใช่ อันนี้จะเป็นเนื้อไก่แต่แบบว่ามาใน packaging ที่เป็น seal แบบนี้
อืม
เห็นไหมเอ่ย นี่เป็นรูปไก่อยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็มีแบบว่าให้ดูด้วยว่าจะเป็นประมาณไหนตัวผลิตภัณฑ์ข้างในนะคะ
อืม ที่จีนจะมีขนมแบบเนี้ยเยอะมากๆใช่ค่ะ
เยอะมากถ้าใครสนใจอ่ะลองเข้าไปดูได้ที่แอปเถาเป่านะคะ
อือหือ
หรือว่าจะ1688 หรือว่า Tmall ก็ได้นะคะ คือ 3 แอปนี้เป็น 3 แอปยอดนิยมที่คนแบบว่าคนจีนชอบสั่งซื้อและที่สำคัญนะชอบตรงที่ว่าของเยอะแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะอ่ะว
สั่งซื้อ ใช่ค่ะ อันนี้
ิ
เหมือนมะพร้าวเหรอ
เหมือนอะโวคาโด
อะโวคาโดคาโดคาโด
ลูคาโด
ใช่ค่ะมันคืออะโวคาโด
ต่อไปเราจะมาในหมวดกล่องที่แบบว่าเริ่มใหญ่บ้างใช่ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
มาเริ่มเลย ชอบตรงที่ว่าเวลาสินค้าสั่งมาจากจีนนะคือมาหลายๆกล่องแล้วให้ feel แบบว่า
เราลุ้นเนาะ
เปิดโอ้ลุ้นเนาะว่าแบบสั่งอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องกล้วยเป็นไรคะ
<laughs> อยากรู้อ่ะ <laughs> อุ๊ย หนักมาก
โอ้โหมันคล้ายๆประเทศไทยเรียกอะไรนะขนมอะไรเซียงจาปะยุค 90 เว้ย
แผ่นบ๊วยแผ่นบ๊วย ใช่ใช่ใช่
วัยรุ่นยุค 90 เท่านั้นที่รู้จักต้องถามน้องต้องถามตากล้องด้านหลังนะคะ
ต้องเคยกินนะคะ
Gen Z รู้จักไหมคะเซียงจา
<laughs>
Gen Z ไม่รู้
คืออะไรคะเนี่ย
Gen Z ไม่รู้จักเซียงจาหรอ
<laughs> เย่เย่
หลังจากนี้ก็จะเป็นจำพวกของแต่งห้องของแต่งบ้านแล้วคือจริงๆนะก่อนหน้านี้ตอนที่แบบว่ายังไม่ได้มีความเชี่ยวชาญชำนาญและช่ำชองในการสั่งสินค้าจากจีน
<laughs> ค่ะ
เราก็จะมีความกลัวที่แบบ made in China มันจะตกตา
เป็นยังไงเอ่ยอะไรอย่างนี้
เป็นยังไงมันจะตกตาหรือเปล่าอันนี้คืออะไรเอ่ยทำให้กล่องใหญ่มาก
อ่า
ของกินเหรอ
อุ๊ยอันนี้
อันนี้ของกินเหรออันนี้อ๋ออันนี้เก็บไว้ก่อนสุดท้ายไม่แป๊บนึงนะเข้าใจว่ากล่องใหญ่เนี่ยจะเป็นของแต่งบ้านคุณพระ
เก็บไว้ก่อนเลย อันนี้เก็บไว้ก่อนเลย <laughs> แต่มันคือ
มาม่า
เลิศ
มาม่าจากจีนค่ะคุณพี่
เราจะรอดตายแล้วนะคะ
เราจะรอตายแล้วใช่ไหมคะคือใหญ่มากคือจำได้ว่าไม่ได้สั่งมาเยอะขนาดนี้แต่ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
ต่อขึ้นไปเรื่อยๆอายุเท่านี้ก็มีคอนโดของตัวเองนะคะ
ใช่เยอะมากดู เรากดมาแค่ 2 หรือว่าภาษาจีนมันคือ2โหลน้องกล้วย 2 ชุดใช่อ่ะก็คือเราสามารถรอดชีวิตจากเดือนนี้ไปได้แล้วด้วยมาม่าครับจากจีนที่เราสั่งมา
สองชุดอะไรอย่างเงี้ย เย่ คือเยอะแยะไปหมด
เยอะมากๆค่ะแล้วที่สำคัญคือราคาถูกมากคือมาม่าที่จีนอ่ะคือมีหลากหลายรสชาติมากๆเลยนะคะหลักๆเขาก็จะเป็นรสแบบหม่าล่าเสฉวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายระดับด้วยใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยคือสามารถไปเลือกได้
<laughs> อืม เลือกความเผ็ดได้อืม
และมีรสชาติหนึ่งที่แปลกตาแปลกใจมากๆไม่รู้น้องกล้วยเคยได้ลองไหมเป็นมาม่ารสผักชี
เป็นยังไงเอ่ย เอาแต่ถ้าคนไม่ชอบกินผักทำไงคะเนี่ย
ก็คือทานไม่ได้แน่นอนเพราะว่าคนจีนเขาค่อนข้างที่จะอินกับผักชีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแค่มาม่าส่วนหนึ่งเท่านั้นที่จะเป็นรสหม่าล่านะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะให้เรามาลองชิมมาม่าจากจีนนะคะ
<laughs> อืม
คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะแอบทำให้นะคะ
ใช่ค่ะ
มารีวิวให้ดูสำหรับชิ้นนี้คือเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะอันนี้เริ่มมั่นใจแล้วว่าต้องเป็นของแต่งบ้านบ้างนะอุ้ยมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ วายวายวาย
เราจะบอกว่า
เหมาะกับการทำคอนเทนต์สุด
เราสั่งสิ่งนี้มาถูกต้องเราสั่งสิ่งนี้มาก็คือมีโปรเจกต์ในส่วนของการจัด decoration ใหม่ของปิดตู้คุยของเรานั่นเองนะคะ
ๆอย่า
สำหรับใครนะคะที่แบบว่าช่วงนี้เนาะไม่ว่าจะเป็น TikToker หรือว่า YouTuber พ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะจัด
<laughs> ใช่ค่ะ
ห้องหรือสตูดิโอให้มันดูดีขึ้นแนะนำว่า
อือหือ เอาอันเนี้ยไปตกแต่งได้เนาะ
พวก ใช่ตกแต่งมันจะทำให้ห้องเราดูดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะแบบมีชั้นแล้วก็เอาหนังสือนี้ไปวาง
ต้องค่ะแบบนี้เลย
แล้วอันนี้ล่ะคะคืออะไรเอ่ย
อันนี้คือ ที่วางทิชชู่ค่ะแบบสวยหรูดูแพงนะคะเดี๋ยวเราทดลองไหม
A few moments later.
อือหือ
ปึ๊บแล้วเราก็จะได้ที่ใส่ทิชชู่แบบสวยติด glam แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ
เลิศ เอาไว้แต่งห้องเข้ากับเซตสุด
ใช่ เข้าสุดๆนะคะราคาสินค้าในเถาเป่าราคาแบบว่าถูกมาก1 หยวนก็มีนะคะทุกคนเขียวมันไกลเลยน้องกล้วย
ๆ <laughs> ต้นไม้ปลอม
ต้นไม้ปลอมนะคะถัดมาจะเป็นต้นไม้ปลอมนะเดี๋ยวเราจะฉีกน้องเบาๆแล้วกันอุ้ยเขาห่อมาให้อย่างดีเลยค่ะน้องกล้วย
อันนี้คือเลือกสีที่แบบเข้ากันมากๆค่ะ
ถูกต้องมีความแบบ modern โมใจมากๆอ่ะ
เล
อุ้ยิสวยอ่ะ
ศ อันนี้คือวางแต่งห้องได้เลย
ตอนนี้คือแบบเอามาเทปสุดท้ายว่าเราจะมาแต่งห้องกันนั่นเองนะคะช่วงนี้ก็จะเป็นสาย
<laughs>
TikToker YouTuber นะคะหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่อยากจะจัด
อืม
mood and tone ห้องเพื่อไว้ถ่ายงานหรือว่า
เอามาทำคอนเทนต์เนาะ
ใช่ทำคอนเทนต์หน่อยก็คือจัด location ให้มันดูสวยก็สามารถสั่งของพวกนี้มาได้นะคะราคาแบบว่า10
ใช่ค่ะ
หยวน20 หยวนนะคะเท่านั้นเอง
โอ๊ย ราคาเลิศมาก
ราคาลดมากไม่ต้องลงทุนเยอะและที่สำคัญนะคะถ้าอยากได้ค่าขนส่งที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ rate ในการสั่งซื้อสินค้าคุ้มที่สุดต้องสั่งกับใครคะ CTW Grab Link ค่ะ
CTW Gap Link เลยค่ะ
สำหรับใครนะคะที่สนใจเดี๋ยวจะทิ้งสินค้าไว้ให้ใน description นะคะ
ค่ะ
ต่อเลยดีกว่าค่ะน้องกล้วยมาไปค่ะต่อ
ไปค่ะกล่องต่อไปเหมือนจะเป็น
กล่องใหญ่ที่สุดของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ใหญ่ไม่พอน้องหนักด้วยนะคะ
ยา <laughs> ใช่ค่ะเมื่อกี้ยกมาคือแบบว้าว
ใช่ของแต่งห้องเช่นเดียวกันอันแรกที่จะหยิบออกมาคือ ดอกไม้ปลอมเป็นดอกทิวลิปแบบนี้นะคะ
ดอกไม้
packaging เยอะมากเฮ้ยเขาแพ็คมาดีมากเลยอะสินค้าไม่มีการเสียหายด้วยอันนี้แบบเอาให้ดูแบบ
<laughs> ใช่ค่ะแบบ
real ๆเลยนะคะ
กันกระแทกสุด
อันนี้นะจะแบบ กันกระแทกสุดๆใส่โฟมมาให้แบบนี้เลยอ่ะอันนี้ที่พี่จุ๊กแกะอันแรกนะคะอันนี้น่าจะเป็นแจกันนะคะเป็นปูนค่ะเขาเลยแพ็คมาให้ดีมากๆแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็ให้ดอกไม้มาแบบนี้
ๆอ่า
อุ้ย
เข้าเลย
ดูมีสีสันขึ้นเยอะทุกคนแล้วดูน่ารักมากดูสิเอาให้ดูประมาณนี้เห็นไหมเอ่ย
เลิศอันนี้คือเป็นโฟมแบบพอดีของสินค้านั้นๆนี้เลยค่ะ
ใช่พอดีสินค้าเลยใช่ อันนี้ก็จะเป็นแจกันเหมือนกันนะคะสามารถเอามาใส่ด้วยกันได้อ่ะแบ่งๆกันหน่อยอันนี้ก็จะเป็น
อืม
decoration เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแก้ว
ว้าวยีราฟ
เป็น กระเบื้องเป็นของตกแต่งที่แบบว่า สวยหรูดูแพงมากเลยอะ
มันไปด้วยกันได้มากๆได้เลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้มีความ modern โมใจมากใครที่แบบอยากจะแต่งห้องให้มันดูแบบว่าสวยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยวิน้ำหนักดีนะคะเอาให้ดู คือมันแตกอะทุกคนมันเป็นของที่แตกอะแล้วเขาแพ็คมาดีแบบนี้แล้วแบบน้องคอไม่หักนะคะบินจากจีนมาไทย
นี่นำเข้ามาเลยนะคะเนี่ย
นำเข้าใช่ import จากประเทศจีนมาเลยนะคะเป็น decoration ที่สวยมากๆไป
อันนั้นอะไรเอ่ย
อันนี้
คือมันเข้ากันไปหมดเลยอ่ะ
อุ้ยสิ่งนี้คือปฏิทินแบบตั้งโต๊ะน้องกล้วย
แล้วมันทำยังไงคะเนี่ย
อย่างนี้เขาจะมีตัวนี้มาให้
อ่า
นี่นะคะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะแบบนี้เลยสวยมาก
เอ้ยแล้วมันดูแบบด้วยกัน
เข้ากันไปทุกอย่างไปในทางทิศเดียวกันกันหมดเลยไปต่ออันนี้น้องกล้วยเป็นกระจกค่ะ
กระจก กระจกวิเศษบอกข้าเถอะใครงามเลิศในปัตตภี
บอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี
เดี๋ยวเราจะแต่งกันใหม่
กระจกเลิศมากๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นของสินค้าที่เรา unbox นะคะสำหรับใครที่ถามว่าสินค้าราคาถูกจริงไหมถูกจริงค่ะอย่างชั้นหนังสือตัวหนังสือปลอมตัวนี้วัสดุดีมากๆเลยไม่ได้เป็นกระดาษที่กองเก่งนะคะราคาแบบว่าเซตละ13หยวนเท่านั้นเองนะคะ13หยวนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ
คือแบบตั้งได้
60-70 บาทใช่คูณ5เข้าไปนะคะถ้าใครชอบตัวปฏิทินแบบนี้ตัวนี้ก็ราคา
คูณ5 เข้าไป เท่าไหร่คะ
15 หยวนเท่านั้นเองนะคะไม่ถึง100นะอย่างต้นไม้น้องกล้วยราคาละเท่าไหร่
อือหือ เลิศ 19หยวนค่ะทุกคน
แล้วกระจกสวยๆแบบนี้นะคะ
อันนี้ 9หยวนค่ะทุกคน
9หยวนถูกมากอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ19หยวนนะคะวัสดุเป็นกระเบื้องเป็นมีความปูนนิดนึงนะคะดีมากๆเลยแบบนี้นะคะ
อือหือ ใช่สีก็สวยเนาะ
เอาแล้วถ้าตัวนี้ล่ะคะ
อันนี้9หยวนเท่ากระจกเลยค่ะ
9 หยวน ถูกมากแล้วคือดูวัสดุแบบสวยติดแกนมากๆคือทั้งหมดเนี้ยคุณลงทุนไม่ถึง500บาทไทยด้วยซ้ำนะคะ
ใช่ค่ะ สามารถเปลี่ยนห้องได้เลย
ใช่สามารถอันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะอยู่ที่ประมาณ13หยวน
แล้วก็แก๊งยีราฟ50หยวนค่ะทุกคน
เท่านั้นเอง ใช่50 หยวนได้ไปเลยนะคะพ่อแม่ลูกแบบนี้อุ้ย เสียแตกเมื่อกี้อ่ะเป็นวัสดุดีมากนะคะคือ50หยวนเท่านั้น3ตัวคือเลิศ
<laughs> มันจะเสี่ยงแต่ เลิศ
ตัวเนี้ยขอแอบไว้สุดท้ายเพราะว่าน้องคือกล่องจุ่มนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเอาออกมากันพร้อมกันนะคะนี่
เย้ มีทั้งหมด3กล่องเนาะ
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องจุ่มน้องเบบี้ทีนะคะ เราแกะได้ไหมอะหรือว่าจะให้คุณผู้ชมทางบ้านแกะด
หุยีเราส่งต่อดีไหม
ใช่เราจะไม่แกะนะคะอยากให้ทุกคนไปร่วมรุ้นกันนะเพราะว่าตัวนี้เราจะมีกิจกรรมมาแจกให้สำหรับคนที่ดูรายการ
อือหือ
CTW ปิดตู้คุยนะคะแต่ว่าเราจะแจกน้องใน
ใช่ค่ะ
Facebook ของ CTW CARGO ฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะสามารถไปติดตามได้เพราะว่าเรามีเล่นกิจกรรมกันทุกเดือน
ใช่ค่ะอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเนาะ
และ ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ผู้ชมทางบ้านแกะนะคะใครสนใจก็คือสามารถแบบว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะแล้วฝากดู
อือหือ เผื่อจะมีตัว secret นะ
ใช่แล้วก็ติดตามไว้ได้เลยเขาบอกเลยค่ะสินค้าที่สั่งมาทุกอย่างก็จะเป็นแบบของ Official ทั้งหมดเลยไม่ต้องกลัวของปลอมเลยนะคะ
อยากเปิดแล้วแต่ว่าอดใจไว้ก่อน
โอ้ใจไว้ก่อนให้ผู้ชมทางบ้านดีกว่านะคะ
<laughs>
วันนี้สนุกมากเลยค่ะน้องกล้วยได้มา unbox กับน้องกล้วยอีกแล้วแล้วคือวันนี้สินค้าคือแปลกตามากแล้วก็เยอะมากๆเลยที่สำคัญคือราคาถูกมากๆเลยนะคะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้ว่าถ้าใครอยากได้น้อง
เยอะมาก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Baby Three แบบนี้นะคะฝากไป
อย่าลืม
ติดตาม Facebook ของเรานะคะ CTW CARGO นะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะไปดูกิจกรรมได้ว่าเรามีกิจกรรมอะไรดีๆในหน้าเพจของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ไปร่วมสนุกกันได้นะคะทุกค่น
ใช แอบอิจฉาคุณผู้ชมทางบ้านที่ได้มาดูคลิปนี้แล้วจะได้ของแจกนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะที่จะได้ไปเปิด Baby T3
ใช่
กล่องนี้นะคะ
ใช่เผลอๆมี secret นี้ด้วยนะคะอ่ะก่อนจะลากันวันนี้เดี๋ยวให้น้องกล้วยฝากอะไรไว้สักนิดหนึ่ง
เว้ย ค่ะก็อยากฝากบริการ CTW Grablink ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สามารถสั่งสินค้าจากจีนได้ทั้งหมด 3 เว็บไซต์ค่ะคือ 1688 เถาเป่าแล้วก็ Tmall ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนนะคะไปเลือกซื้อสินค้าแล้วก็สั่งซื้อกับทางเราได้เลย
ใช่ สำหรับตัวคลิปนี้ที่เรามา unbox ที่เป็นหัวข้อคิดเกี่ยวกับว่าสินค้าจากจีนเนี่ยตรงปกหรือจกตาอันนี้เราให้ตรงปกนะคะ
เย
คือสิน้ค้าคือเลิศมากๆนี่คือส่วนตัวชอบสุดน่าจะเป็นตัว Home Decoration คือราคามันถูกกว่าที่บ้านเราเยอะมากๆนะคะและที่สำคัญคือเขาห่อมาดีตอนแรกอะแอบกังวลใจว่า
อือหือ ใช่ กลัวจะหักหรือเปล่า
ใช่น้องยีราฟของเราจะคอหักหรือเปล่าแต่ว่าน้องมาถึงประเทศไทยถึงมือเราโดยสวัสดิภาพนั่นเองนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะเดินทางมาไกลแต่ว่าก็ปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะและที่สำคัญคือ save ค่าขนส่งแล้วก็ save cost สินค้าด้วยเพราะว่าสั่งผ่าน CTW Grablink นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
นอกจากสั่งสินค้าผ่านออนไลน์แบบเว็บไซต์จีนผ่าน CTW Grablink แล้วนะคะ CTW Cargo ของเราก็มีบริการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทยในรูปแบบออฟไลน์ก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่มีร้านค้าแบบติดต่อไว้แล้วก็สามารถส่ง contact ให้เรานำเข้าสินค้าก็ได้หรือถ้าใครอยากจะไปเดินตลาดที่จีนเราก็มี
ใช่ค่ะ ก็มี
Go to China นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นบริการไกด์แบบผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพเลยที่จะพาทุกท่านนะคะไปแบบตลาดค้าส่งยอดนิยมไปเจาะลึกร้านค้าขายส่งสินค้าคุณภาพดีนั่นเอง
ใช่ค่ะ ถ้าพูดจีนไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ
ใช่ เพราะว่าเรามีไกด์ที่คอยพูดจีนแล้วก็ให้คำแนะนำตลอดนั่นเองเหมือนเพื่อนสาวคนนึง
ใช่ค่ะ <laughs>
Go to China ของเรานะคะ นอกจากจะเป็นไกด์พาเดินตลาดค้าส่งแล้วเนี่ย มีบริการจองโรงแรมก็รถรับส่งด้วยใครสนใจนะคะ
อือหือ ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อ CTW Cargo ได้เลยค่ะ
ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจสินค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะเราก็มีการทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะทุกคน
ทิ้งลิงก์ สามารถเข้าไปดูได้ใน description box ด้านล่างนะคะสำหรับรายการ CTW ปิดตู้คุยวันนี้นะคะ unbox สนุกมากขอลากันไปก่อนนะคะ ใครนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนยังไม่ได้กดติดตามนะคะ
อือหือ
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลา CTW CARGO หรือว่ารายการ CTW ปิดตู้คุยของเรามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตนะคะ
ทุกคนจะได้ดูเป็นคนแรกๆเนาะ
ใช่จะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะสินค้า หรือว่าเกี่ยวกับขนส่งโปรโมชั่นดีๆจากทางเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้รายการ CTW ปิดตู้คุยจูนะคะ
กล้วยนะคะ
ขอลาไปก่อนค่ะ
ใจเจียน
เพื่อนๆเคยไหมคะ เวลาที่เราจะไปซื้อสินค้าที่ร้านค้าที่จีนเนี่ย แล้วเราอยากจะได้ส่วนลด แต่ไม่รู้ว่าจะสอบถามว่ายังไง ศัพท์จีนต้องรู้วันนี้ขอเสนอคำว่า如果我买多一点的话可以给个折扣吗แปลว่าถ้าฉันซื้อเยอะกว่านี้สามารถให้ส่วนลดได้ไหม อย่าลืมไปฝึกทดลองใช้กันนะคะ 再见。
CTW Cargo.